สวัสดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้เจ๊
สวัสดีค่ะ
อันนี้อันนี้ที่ไหนนะครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กาฬสินธุ์ค่ะร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
โอ้สมคิดการค้าผมเนอะสมคิดนาดอนอันนั้นอันนั้นเพื่อนผม
ค่ะ <laughs> เออเหรอคะเหรอคะอาสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ขายอุปกรณ์นะคะโครงตานกนะคะ
<laughs> ครับ ครับ
แล้วก็มีอุปกรณ์ของ
อืม
เครื่องใหม่
รถไถนะคะเครื่องยนต์ต่างๆนะคะ
ครับ ครับ
อยู่กาฬสินธุ์ค่ะ
เห็นเต็มเลยอะโรตารี่ผานยกล่องผานพวน
จ้ะ
ควายเหล็ก ควายเหล็กนี่มีทุก ตอนนี้ที่ติดตลาดดังๆเนี่ยก็น่าจะมีทุกรุ่นเนาะตานก
จ้ะมีมีค่ะ
สยาม
ค่ะ
บางนากระทิง
ค่ะ
บางนาไม่มีครับข้างหลัง
แดง
กระทิงแดงไม่มีค่ะ
อ๋อกระทิงแดงยังไม่มีครับ
ยังไม่มีค่ะ ยังไม่มี
โอ้โหมือหนึ่งมือสอง
มีครบค่ะพี่สัน
โอ
turn ได้ครั้บ เครื่องเก่า turn ได้
สุดยอด เครื่องเก่าก็ turn ได้
ครับผม เครื่องเก่ามา turn เครื่องใหม่ได้เลย
อืม
ไฟไฟแนนซ์ก็รับจัดครับเครื่องใหม่
เหรอ
ออกสดผ่อนได้หมดเลย
มีครับมีสดผ่อนได้หมดเลยครับเดี๋ยวนี้
สดผ่อนได้หมดเลย
เชิญเชิญ
ครับผม
แหม
ค่ะที่ร้านสมคิดเลย
สุดยอด
เชิญครับ เรียนเชิญเลยครับ
นี่นะเดี๋ยวผม จะขอดูราคาก่อนว่าทางนี้เป็น
ได้ครับ
ได้ได้ค่ะพี่สัน
ยังไงเนาะเพราะว่าในเขตโซนของทางภาคอีสานนี่
ได้ครับผม
น่าจะมีหลายๆท่านนะที่ว่าไปซื้อแถวกำแพงเพชรแถววิจิตรหรือสุพรรณแถวนั้นอาจจะมาจากทางภาคอีสานนะเจ๊เนาะ อันนี้เป็นเก้าห้า
ค่ะเก้าห้าถ้าเฉพาะเครื่องก็
ถ้า
หมื่นสามห้าร้อย
โอ้หมื่นสามห้าร้อย
เฉพาะเครื่องนะคะพี่สันเฉพาะเครื่องเลือกได้เลย
ครับ อืม อันนี้คือแบบเช็คให้แล้ว
พร้อมใช้งานค่ะเช็คอะไรทุกอย่างพร้อมใช้งาน
พร้อมใช้งาน ไม่ต้องกลัวมาดังถ่วงดังอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้คือพร้อมใช้งานเราพร้อมอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วก็มีโครง
อ่า
อย่างนี้ก็อย่างนี้ก็เก้าพันห้า
เก้าพันห้าเช็คให้เรียบร้อย
ใช่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ มีครบหมดเลยนะคะ
ทำสีทำไงเนี่ย
ด้านหลังเนี่ย
อ๋อ
ซองผานอะไรใส่ให้เรียบร้อยเก้าพันห้าแปดพันห้ามีมีหลายราคาค่ะ
สุดยอด ล่ะ
ลูกค้าอยากได้ราคาไหนเข้ามาคุยเลยหกพันห้าห้าพันห้า
อืม
ตามสภาพมีเยอะแยะนะคะ ด้านหลัง
ครับโอ้โหเยอะมาก
มีมีหมดนะคะ อย่างเครื่องอันนี้ก็จะเป็นโซน
เฮียผมขอถ้าอย่างผมขอฟังฟังเสียงอย่างหมื่นสามห้าร้อยได้ปะ
ได้ได้ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้
ได้ หมื่นสามห้าร้อยคือเครื่องอันนี้น่าจะเป็นสีเดิม
ค่ะ เดี๋ยวลองฟัง
เช็คเก็บทวงปั๊มหัวฉีดน่าจะเก็บให้แล้ว
จ้าใช่ค่ะพร้อมใช้งาน
เดินเบาไง
ไหนลองฟังเสียงดู ชอบโครงไหนเครื่องไหนเราสลับติดตั้งให้ด้วยเลย
มาเลือกดูครับ
อืม
แต่ละคนชอบไม่
มาเลย
ครับ
เหมือนกัน
ครับ สมคิดการค้าครับท่านผู้ชมดังมากนะใน TikTok คนติดตามเยอะ <laughs> อ่า อ่านี่นะครับท่านผู้ชม สุดยอด โอเค พอแล้ว แต่เครื่องนี้สภาพดีนะดูจาก สีเดิมโรงงานนั่นเนี่ยเนี่ยเนาะพี่เนาะ สีสีท่อควันอ่ะสีเดิมโรงงานนั่นแหละ
ชอบเดิมๆมาเลย
ครับ
ชอบเดิมๆก็
ชอบทำสีได้หมด
จัดไปชอบทำสีก็ได้หมดครับ
ครับ อันนี้หมื่นสามร้อยถ้าอย่างทำสีอ่ะเนี่ย
ก็ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกัน
ราคา
ค่ะฝาก
ครับ
เดียวกัน
ไว้ที่พี่สันหมด
เลือกเลย ครับ
โอ้นี่นี่
หมื่นสามห้าร้อยชอบสีเดิม
ถ้าถ้าอย่างสิบเอ็ดแรงอ่ะ
สิบเอ็ดแรงก็อยู่
หมื่นห้า
หมื่นห้า
อ๋อเพิ่มไปอีกพันห้า
จ้ะ
ตามแรง
ตามแรงนะครับท่านผู้ชม
สวยไว้อย่างนี้เลย
นี่นี่อันนี้ก็มีนะเรือ เรือชักล่อง
เรือเรือมีอุปกรณ์
กระดานอะไรมีครับ
อะไรนะคะ
กระดานรูปเชือก
กระดานอยู่ด้านนู้นค่ะ
โอ้อุปกรณ์การทำนาเนี่ยมีหมดเลยแถวนี้นะ
มีมีครบค่ะพี่สัน
ขุบ
ผมก็มีครับ
ขุบก็มีขุบซิ่ง มูเล่
พอให้เลือกอยู่ครับโซนอีสานครับมาเลย
ชนอีสานนี่ก็ได้ขอนแก่นเนาะแถวลุ่มน้ำชี มีล้อเดฟยังมีอ่ะดูดิ <laughs> โรตารี่ฟาร์มเทค แปดสิบเซน ใช่ปะน่าจะเข้าลองอ้อย
อยากได้อุปกรณ์ก็มีนะพี่สันอุปกรณ์
อ๋อในมือสองครับ
มาเลือกเลย จ้ะเลือกเลย
นี่เป็นล้อเหล็ก นี่ถ้าอยากล้อล้อซิ่งแถวนี้ราคาเป็นยังไงเจ๊
ราคาก็เริ่มต้นอยู่คู่ละ หกพันห้าร้อย บาท
อ๋อ
เริ่มต้นนะคะมีหลายขนาดต้องต้องลูกค้าสนใจก็ทักเข้ามาหรือโทรมาสอบถามได้เลย
เริ่มต้นหกพันห้า ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
ก็มีส่วนลดให้ทุกอย่างนะคะ
อืม
มีส่วนลดหมดเลย
โอ้ นี่
จ้ะ
เยอะมาก ขุบซิ่ง
นี้ก็จะเป็น
ขุบปืนใหญ่
จ้ะ
อันนี้เป็นล้อพาย
ค่ะ
ล้อพายก็มีครับ อันนี้ล้อฝาก
เดี๋ยวของพี่สันมาเจอกันเลย
ล้อฝาก ครับ
เครื่องตามสภาพอะไรอย่างนี้มีพร้อมนะคะ
<laughs> ครับ ครับ นี่นะท่านผู้ชม หางตัดยงตัดหญ้า มีหมด
มีหมดค่ะ
นี่ มีแต่ยังไม่หมดครับ อันนี้ของตาเพชร ซี เอ็ม ที โอ้
อยากได้ฐาน ซี พี ก็เป็นตัวแทนนะคะ
อ๋อครับ ที่นี่ ซี เอ็ม ที ก็เป็นตัวแทนนะครับ ขุบ ขุบมีทั้งซิ่ง ไม่ซิ่ง
จ้ะ
ถ้าอย่าง ถ้าอย่างผานอย่างก็ได้ขายยังไงครับเจ๊
เริ่มต้นแปดแปดร้อยถึงพันห้าค่ะพี่สัน
อ๋อ แปดร้อย
เริ่มต้นแปดร้อยถึงพันห้า
ครับเริ่มครับ เริ่มต้นแปดร้อย
จ้ะ
ถ้าอย่างแบบใบ ใบหมดสภาพเองก็น่าจะแปดร้อย
ครับถ้าเป็นอย่างนี้ก็ค่ะประมาณแปดร้อย
อ๋อ
ประมาณแปดร้อยถ้าสวยขึ้นมาหน่อยก็เพิ่มขึ้นค่ะ
ครับ
ลูกค้าต้องมาดูเองนะคะถ้าเป็นแบบนี้
อืม ครับครับ ครับ ลองมาดูเองดีกว่า
อย่างคาดมือสองก็เริ่มต้นสี่ร้อยบาท
อ๋อ
จ้ะเริ่มต้นสี่ร้อยถ้าสวยขึ้นไปก็ตามเลเวล
หัวหมูก็มี
หัวหมูมีค่ะไม่แพงค่ะ หัวหมูก็เริ่มต้นสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยได้หมดเลยจัดให้ได้หมดค่ะ
<laughs> อ๋อครับ อืมครับ
ล้อเหล็กต่างๆรถตามสภาพล้อยางนะคะได้ครบหรืออยากได้รถแท็กเตอร์เราก็มีนะคะแท็กเตอร์มือสองเป็นแท็กเตอร์มือสองคูโบต้า
อืมครับ ครับ อ๋อแทรกเตอร์ก็มีครับ ถ้า ถ้าอย่างมาอยู่ในเขตโซนพิจิตรกำแพงเพชรนี่ไม่พอขายเลยเนี่ย
<laughs> พี่สัน
<laughs> ต้องการมากครับ
ค่ะค่ะ
แทรกเตอร์ก็มี แต่แทรกเตอร์เป็นมือสองเนาะ
เป็นแท็กเตอร์มือสองค่ะ
อืม ถ้าว่าแทรกเตอร์นี่จะนิยมในเขตโซนของภาคกลางนะครับ นี่นะ นี่นะครับ แอล สี่สิบเจ็ด แอล ห้าสิบ โรตารี่มีของฟาร์มเทค
มีของฟาร์มเทค ซี เอ็ม ที แล้วก็สยามสโตร่าค่ะ
สยามสโตล่า
จ้ะ
ตาช้างไม่มี
ตาช้างยังไม่ได้เป็นตัวแทนค่ะ
อ๋อครับครับ <laughs> อ๋อ
ค่ะมีสามยี่ห้อค่ะ มีรับประกันให้ทุกตัวค่ะสำหรับโรตารี่
ครับ
จ้ะ
อย่างฟาร์มเทคก็ใช้เยอะอยู่นะ
เครื่อง อี ที อาร์ ที มีครบ
นี่ร้อย
จ้ะ
อาทีร้อย
ตัวนี้ก็เซตนี้ก็ไม่แพงที่แบบ
อย่างนี้ยกชุดอะไรครับเนี่ย
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย
สองหมื่นเก้าอ๋อสุดยอด
จ้ะสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยต่อรองได้อีกนะ
อ๋อครับ
ค่ะถ้ามาไกลก็ช่วยค่าน้ำมันได้อีกเลยค่ะ
ครับ นี่เมตรแปดสิบ
เมตรเมตรหกเมตรแปดค่ะอันนี้เมตรหกเมตรแปด
โอ้เมตรหกเมตรแปด
เรามีทุกรุ่นนะคะสินค้าเราอันนี้จะเป็นตัวชูหน้าร้านนะคะ
อืมครับ
มีทุกรุ่นมีทุกรุ่น
อันนี้อย่างนี้ราคาอย่างไรอย่างเมตรแปดสิบคนใช้เยอะ
เอ่ออย่างเมตรแปดสิบถ้าเป็นของฟาร์มเทคราคาอยู่ประมาณ
หกหมื่นกว่า
เอ่ออยู่อยู่อยู่ห้าหมื่นเก้า
อ๋อ ในเรทนี้ประมาณห้าหมื่นหกหมื่น
ห้าหมื่นเก้า ค่ะประมาณนี้ค่ะประมาณนี้ถ้ามารับเองก็มีส่วนลดค่ะ
ครับ อืม
ตัวนี้จะมีส่วนลด
สยามสโตล่า
อย่างสยามสโตร่าตัวนี้จะเป็นตัวจัดรายการนะคะ
ครับ
ตัวนี้ก็เมตรหกอยู่ที่สี่หมื่นสามพันห้าร้อยบาท
อ๋อราคาดีมาก
ราคาดีค่ะตอนนี้เอามาจัดรายการแล้วก็ตัวนั้นก็
อืม
ราคาอยู่ห้าหมื่นสอง
อืมเอาห้าหมื่นสอง
มารับเองก็มีส่วนลดให้เหมือนเดิมค่ะ
ครับ ครับ พี่ดูคลิปด้วยนะ <laughs> ดูคลิปวันนี้เออเผื่อผ่านไปอีกสองสามปี
<laughs> เออ
ราคามันอาจจะผิดเพี้ยนไปได้นะท่านผู้ชมเออบางทีอย่าเอาอย่าเอาอย่าเอาคลิปของวันนี้ไปตัดสินอีกสองสามปี
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่าบางคน ทักมาว่าผมดูคลิปมาอะไรบอกแค่นี้มันจริงๆอันนี้เออเพราะว่าราคามัน
อันนี้คือเป็นราคา
ราคามันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับ นี่นะครับ
ซี เอ็ม ที
อันนี้ ซี เอ็ม ที
จ้ะ
อ๋อ ซี เอ็ม ที ก็มีครับ
ซี เอ็ม ทีก็ หกหมื่นสาม
หกหมื่นสาม
ห้าหมื่นเจ็ดค่ะ รับเองมีส่วนลดค่ะสดผ่อนได้หมดนะคะสดผ่อนโทรมาคุยเลย
ครับ ห้าหมื่นสามเนี่ยคือเมตรหกสิบ
เอ่อ ห้าหมื่นเจ็ด
โอ้ห้าหมื่นเจ็ดห้าหมื่นเจ็ดเมตรหกสิบ
เมตรหกสิบค่ะ แล้วก็หกหมื่นสาม
เพิ่มอีกห้าพันในตัวนี้อ๋อ
จ้ะ มีส่วนลดเหมือนกันตัวนี้เดี๋ยวมีส่วนลดให้
ครับ ฮะ
ค่ะ
นี่แท็กเตอร์
มีรถแทรกเตอร์ แทรกเตอร์มือ สอง เดี๋ยวจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะแทรกเตอร์
อืม แท็กเตอร์นี่ นิยมมากในโซนอีสาน เจ๊มันเป็นแต่รุ่นนี่เหรออย่างยันมาพวก
ยังยัง
แชมป์จอห์นเดียอะไรหรือ
ยังไม่มีเข้าค่ะตัวนั้นถ้ามีสภาพดีๆแล้วก็เข้ามา
อ๋อครับ
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นคูโบต้า
ครับถ้าอย่างถ้าอย่างอันเนี้ยประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน
อุปกรณ์
ครบดันหน้าผานพวนโรตารี่ค่ะรถรถรถปีน้อยๆนะพี่สัน
สาม อ๋อ สี่แสนห้า
รับปีหกห้าค่ะห้าร้อยกว่าชั่วโมงรถเดิมๆค่ะ สวยๆเดิมๆห้าร้อยกว่าห้าร้อยกว่าชั่วโมงปีหกห้า
อืมครับ อืม สี่แสนห้า
จากแสนห้าหมื่นห้าพันก็ ต่อรองได้อีกค่ะที่หน้าร้าน
ครับ อ๋อส่วนมากจะเป็นแบบ
จ้ะ
รถประมาณเนี่ยสี่ศูนย์
ค่ะสี่ศูนย์ห้าศูนย์
สี่ศูนย์ห้าศูนย์ครับ
ก็พวกสามสองสามหก
อืม
แต่ร้านเราก็จะพยายามก็มีมีมีทุกรุ่นนั่นแหละ
อืมครับ
เดี๋ยวก็จะมีเข้าช่วงนี้ก็ ยังไม่ถึงฤดูนะคะถ้าเป็นอีสานก็จะเงียบๆค่ะทำนาเสร็จหมดแล้วแต่ว่าถ้าเป็นช่วงฤดูก็จะ
ครับครับ อ่าครับครับช่วงนี้ก็ทำนากันหมดแล้ว ครับ
มีหลายคันให้เลือกถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อมาทางร้านได้เลยนะคะ
ครับ ครับ อ่า โอเคเดี๋ยวขอพิกัดตรงนี้อยู่ตรงไหนนะเจ๊
พิกัดนะคะอยู่บ้านนาเชือกค่ะตำบลหนองแปนอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ติดถนนแบบนี้เลยนะคะ
ครับ อืม ที่ถนนเนี่ยครับ
หน้าร้านแล้วก็มีโกดังเขียวๆสมคิดการค้านะคะ
ครับ ปักหมุด
ปักหมุดพิมพ์ว่าร้านสมคิดการค้าได้เลยนะคะ
โอเคครับเบอร์โทรตรงนี้ปะ
เบอร์โทรศูนย์เก้าเจ็ดค่ะเก้าเจ็ดหนึ่งสองหกเจ็ดเจ็ดนะคะหรือเบอร์โทรตามนั้นก็ได้
อันนี้ก็ได้เนาะ
ค่ะได้ได้
เผื่อคนฟังไม่ทัน
จ้ะ
อ่านี่นะครับเบอร์โทร ติดต่อหรือสอบถามหรืออยากได้อะไรเพิ่มเติมก็ เจเจ้าของร้าน <laughs> ชื่ออะไรครับ
ค่ะเจ๊นุ่มนิ่มนะคะ เจ๊นุ่มนิ่มค่ะ
โอ้เจ๊นุ่มนิ่มนะครับท่านผู้ชมอ่าโอเคเดี๋ยวเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ
โอเค จ้า จ้าสวัสดีค่ะ